อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Rides ของเราก่อนรับชมคลิปนี้เพื่อไม่พลาดข้อมูลรีวิวสุดล้ำจากทั่วโลก และในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับขีปนาวุธสุดล้ำจากประเทศปากีสถานในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งก็คือขีปนาวุธบาบู สองพันยี่สิบหก ที่พัฒนาออย่างก้าวกระโดดทั้งในด้านสมรรถนะ ความแม่นยำและระบบนำวิถีที่ทันสมัยยิ่งขึ้นขีปนาวุธบาบู เวอร์ชั่นล่าสุดนี้เป็นหนึ่งในขีปนาวุธร่อนที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียใต้ โดยมีรัศมีทำการที่ไกลและสามารถเจาะระบบป้องกันทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ บาบู สองพันยี่สิบหก มีการปรับปรุงระยะยิงให้ไกลกว่าเดิม โดยสามารถทำการยิงได้ไกลถึงประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตร เพิ่มขึ้นจากกลุ่มก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด จุดเด่นอีกประการหนึ่งคือความสามารถในการติดหัวรบแบบหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหัวรบธรรมดาหรือหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็ก ทำให้สามารถตอบสนองภารกิจที่หลากหลายได้ในภาวะสงครามสมัยใหม่ นอกจากนี้ระบบนำวิถียังใช้การผสมผสานของ จี พี เอส ไอ เอ็น เอส และ ที อี อาร์ ซี โอ เอ็ม เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมาย ลดความคลาดเคลื่อนให้เหลือน้อยที่สุด ตัวโครงสร้างของขีปนาวุธออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัด ใช้เทคโนโลยีวัสดุผสมเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความสามารถในการพรางตัวจากเรดาร์ด้วยความเร็วที่อยู่ในระดับความเร็วต่ำกว่าความเร็วเสียง แต่สามารถรักษาระดับความแม่นยำและการหลบหลีกได้ดีเยี่ยม จึงเหมาะสมกับการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์อย่างมีประสิทธิภาพ บาบู สองพันยี่สิบหก ยังสามารถยิงจากหลากหลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นจากภาคพื้นดิน เรือรบหรือแม้แต่จากรถลำเลียงเคลื่อนที่ ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งานทางทหาร นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเองจากการสกัดกั้น เช่นการเปลี่ยนวิถีแบบกระทันหัน และการใช้เส้นทางที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ การเปิดตัวขีปนาวุธบาบู รุ่นใหม่นี้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของปากีสถานในการแข่งขันด้านอาวุธยุทธศาสตร์ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นการยกระดับความมั่นคงของภูมิภาคในระดับหนึ่งด้วย ทั้งหมดนี้คือข้อมูลรีวิวแบบเจาะลึกของบาบู สองพันยี่สิบหก ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ หากคุณชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดรีวิวสุดทันสมัยจากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Rides ของเราไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป